มาดูแก้ไขจมูกครั้งที่สี่นะครับนะน้องก็ทำตัวซิลิโคนมาสามครั้งแล้วนะครับนะก็ยังไม่ได้ความสูงความโด่งเท่าที่ต้องการนะครับก็คุณหมอจะใช้กระดูกซี่โครงอันนี้นะครับค่อนข้างจะยาวแต่ว่าก็มีความโค้งนะครับนะมีความโค้งแต่ว่าเดี๋ยวคุณหมอจะเอามาตกแต่งนะครับเสริมช่วงปลายจมูกนะให้มันยกให้มันยืดออกไปนะครับเนาะจมูกจะได้ไม่ตกไม่คว่ำแบบที่เห็นนี้นะครับนะหลังเสริมแล้วมันควรจะแข็งแรงแล้วก็เป็นรูปทรงที่ที่มั่นคงไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาแล้วก็แก้ไขหนังที่แข็งแข็งหนังที่เป็นพังผืดมาสี่สามครั้งแล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวว่าดูว่ากระดูกชิ้นนี้จะได้ความสูงความยาวแค่ไหนนะครับอ่ะนี่เสร็จแล้วนะครับเอ่อของเก่าที่ออกมาคือตัวนี้นะเป็นซิลิโคนตัว ไอ นะครับมันก็ปลายมันกระดกลงเพราะว่ามันนิ่มนะครับนะมันนิ่มนะมันอ่อนมันนิ่มนะครับคุณหมอก็เอาตัวกระดูกซี่โครงอันนี้แข็งแรงกว่านะครับแต่นี่ที่เหลือให้ดูเป็นเสี้ยวๆนะครับนะความแข็งแรงก็จะมีนะครับคือว่ามันกดแล้วมันไม่ทรุดนะครับนะจากการที่คุณหมอใส่เข้าไปตรงปลายมันไม่ทรุดเหมือนตอนคลิปวิดีโออันแรกนะครับนะก็ให้เปรียบเทียบกันว่ากระดูกซี่โครงกับซิลิโคนนัยยะมันต่างกันตรงปลายจมูกนี่แหละถ้าต้องการแต่งปลายจมูกแก้จมูกใหญ่จมูกชมพู่ปลายตกปลายเอียงปลายบางนะครับนะแนะนำใช้เป็นตัวกระดูกซี่โครงนะครับนะจะได้แก้ปัญหาหลายๆอย่างจากการเสริมด้วยซิลิโคนแล้วมานานแล้วมันเป็นอุปสรรคนะครับนะใช้กระดูกซี่โครงทดแทนนะครับก็ได้รูปทรงแบบนี้นะครับเคสนี้จมูกเขาสั้นหน่อยนะครับก็เลยได้ทรงที่แบบโด่งไม่มากนะแต่ก็คือตึงเต็มที่แหละนะครับเดี๋ยวดูยุบบวมจะสวยกว่านี้ที่หนึ่งเดือนนะครับนะ